สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับนะ วันนี้ก็กลางวันนี้น้องเอามารวมวัตถุมงคลนะครับ ของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ วันนี้มีแบ่งปันให้พี่ได้รับชมกันนะครับนะ อ่า ถ้าชอบถูกใจพี่นะ รายการไหนนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับ หรือนะครับพี่ๆนะครับ เวลาเข้ามารับชมคลิปนะครับนะเข้ามารับชมคลิปนะฮะอย่างที่นี้นะแต่พี่เข้ามาแล้วนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ นี่ฮะ พี่สามารถนะฮะกดติดตามนี้ได้นะครับ ความจริงจะมีขึ้นให้ติดตามอยู่นะพี่นะ เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย แต่มีเขียนว่าให้ติดตามแต่แป๊บนึงนะแต่ผมลอง กดดูให้สักครู่นะครับ ถ้าเราขึ้นติดตามก็ดีพี่นะ แป๊บนะครับ เนี่ย ถ้าพี่ๆเราเข้ามาดูคลิปนะ เนี่ย เข้ามาดูคลิปเนี้ย ตรงเนี้ยพี่ เนี่ย จะมีให้กดนะครับ กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามนะฮะ ตรงนี้ความความจริงเขียนว่ากดติดตามนะครับ ตรงนี้ถ้าจะกดอีกทีก็ไปกดยกเลิก ตรงนี้กดติดตามคือพี่ๆสามารถเห็นคลิปมาใหม่ๆก่อนใครเลยนะครับ มาสามารถเห็นคลิปใหม่ๆก่อนใครเลยนะครับ นะครับยังไงฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดนะฮะรับชมคลิปนะฮะ นะฮะสำหรับนี้ครับนะ เดี๋ยวเรามาลุยพร้อมกันพี่ชายนะครับ เริ่มจากรายการแรกนะ วันนี้นะ ผมได้มาสององค์พี่ชายกับพระหนุมานพันล้านนะพระปิดตาหนุมานพันล้านนำฤกษ์นะครับ ได้มาสององค์นะฮะเห็นพี่ๆตามหากันอยู่นะครับ วันนี้ได้มาสององค์นะพี่นะนี่ รายการนี้เป็นเนื้อดำใบลานพี่ตะกรุดสามกษัตริย์นะครับ เนื้อดำใบลานตะกรุดสามกษัตริย์ตอนนี้ได้มาสององค์นะ เลข code number ยี่สิบหกรวมกันได้แปดนะฮะ องค์นี้นะฮะองค์นี้แบ่งปันให้พี่สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทนะครับ รายการที่หนึ่งนะ ได้มาเพียงแค่สององค์นะพี่นะนี่ฮะรายการเดียวกันเลยนะฮะได้มาเพียงแค่สององค์ องค์ที่สองเลข code number หมายเลขสี่สิบเจ็ดครับ องค์ที่สองเลข code number หมายเลขสี่สิบเจ็ดครับนี่ นี่ครับ นี่นะครับนะเลข code number หมายเลขสี่สิบเจ็ดนะครับนะองค์ละสามร้อยบาทนะฮะ องค์ละสามร้อยบาทนะครับ หลังหนุมานนะพี่นะนี่ สวยงามพี่นะครับ สวยงามเลยนะครับ นี่ฮะองค์ละสามร้อยบาทนะฮะได้มาสององค์พี่ชายหนุมานนะนี่ฮะพี่ๆตามหากันอยู่ใช่ไหมฮะ และก็มาอัปเดตให้นะครับนะองค์นี้ได้มาหนึ่งองค์นะเป็นอ่ารุ่นหนึ่งนะครับเป็นพระสมเด็จเสาห้ารุ่นหนึ่งนะครับเมื่อปีหกสามครับพี่นี่ ได้มาองค์หนึ่งนะฮะฐานทาทองนะครับฐานทาทอง นะครับเดี๋ยวผมหา กรรไกรแป๊บนะครับ นะฮะรายการนี้ฐานทาทองนะครับรุ่นหนึ่งนะพี่นะ นี่ฮะ นี่ฮะที่เปิดแบ่งปันอ่าเมื่อเดือนที่แล้วนะองค์ห้าร้อยนะ นี่ฮะวันนี้ได้มาองค์หนึ่งนะครับ นี่ รุ่นหนึ่งรับประกันการันตีพระแท้ครับเนี่ยฮะเอาไปพี่ชายนี่ครับวันนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับเหลืออยู่หนึ่งองค์สุดท้ายนี่ครับรุ่นหนึ่งนะพี่นะ นี่ฮะรุ่นหนึ่งนะครับฐานทาทองนี่ครับนี่ นี่ฮะรุ่นหนึ่งนะครับนะสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับหลุดมาแค่องค์เดียวพี่วันนี้ได้มานะครับ ต่อมาครับรายการที่สี่มาเป็นสาริกานะครับรายการที่สี่มาเป็นสาริการุ่นแรกเนื้อทองแดงนะเอาไปสามร้อยบาทพอพี่นะครับสาริกาเนื้อทองแดงเลขค้นเบอร์สี่แปดศูนย์ศูนย์นะครับสาริกาเนื้อทองแดงนะครับเป็นรุ่นอาเศรษฐีโชคพันล้านนะครับสาริการุ่นแรกนะครับรุ่นนี้ไม่มีเปิดจำหน่ายนะครับนะไปเช่าได้แค่วัดนะครับนะที่ผมจำได้เมื่อปีหกเจ็ดนะครับเอาไปพี่สามร้อยบาทสาริการุ่นแรกนะครับ ต่อมารายการที่ห้าครับ รายการที่ห้านะครับนะเป็นเนื้อมหาชนวนหน้ากากมาอ่าหน้ากากทองแดงหรือเปล่านะครับหน้ากากทองแดงเก่าหรือเปล่านะฮะทองแดงโบราณเลขคนเบอร์สามแปดสี่นะเอาไปสองร้อยห้าสิบบาทนะฮะ เอาไปสองร้อยห้าสิบบาทพอพี่นะพระพุทธโสธรนะครับสองร้อยห้าสิบบาทพอพี่นะครับรายการที่ห้า ต่อมารายการที่หกครับนี่ รายการที่หกครับนะรายการนี้เป็นนี่ฮะ รวยพันล้านนี่ครับเป็นรวยพันล้านนี่เลขคนเบอร์หนึ่งหนึ่งสามเก้านะครับถ้าผมจำผิดนะ อ่ามหาชนนนี่น่าจองอยู่เกือบสามร้อยนะนี่ฮะเอาไปแค่สามร้อยเนี่ย นี่ครับรุ่นนี้นะครับนี่นะดูดีๆนะพี่นะรุ่นนี้ออกที่วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับวัดหลวงปู่เลยนะรุ่นนี้นะครับนะเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์รวยพันล้าน ด้านหลังเป็นลายมือหลวงปู่ครับนี่ นะฮะด้านหลังเป็นลายมือหลวงปู่องค์นี้นะผมแบ่งปันให้แค่สามร้อยบาทพี่ชายนะครับสามร้อยบาทนะครับมีแค่องค์เดียวนะพี่นะรายการที่หกนะครับ นะครับต่อมาครับเป็นรายการที่เจ็ดนะครับรายการที่เจ็ดก็เป็นเนื้อมหาชนวนหน้ากากทองแดงโบราณนะครับ เลขค้นเบอร์ห้าห้าหกนะสองร้อยห้าสิบบาทพอพี่ชายรายการที่เจ็ดนะครับ ต่อมารายการที่แปดนะครับนะรายการที่แปดกับรายการที่เก้านะครับ นี่ฮะ แปดกับเก้านะครับเป็นลงยาแดงกับลงยาส้มนะฮะแปดกับเก้านะครับ นี่ฮะองค์ละสองร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะฮะรายการที่แปดเลขค้นเบอร์หมายเลขห้าสิบห้านะครับเอาไปพี่ชายรายการที่แปดนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับต่อมารายการที่เก้าลงยาส้มหน้าหลังครับเลขค้นเบอร์หนึ่งศูนย์สองครับก็เอาไปพี่ชายสองร้อยห้าสิบบาทครับนี่ฮะรายการที่เก้านะครับต่อมารายการที่สิบ รายการที่สิบนะครับก็รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำเลขค้นเบอร์สองสี่สองหน้ากากชุบทองฮะลงยาจีวรพี่รายการนี้ก็สองร้อยห้าสิบบาทนะครับเป็นรายนะครับสำหรับรายการที่สิบนะครับ ต่อมารายการที่สิบเอ็ดรายการนี้ก็เป็นเนื้อทองแดงรมดำเลขค้นเบอร์หมายเลขสี่ห้าสามฮะสี่ห้าสามฮะรายการนี้นะครับรายการที่สิบเอ็ดเอาไปสองร้อยบาทเอาไปเพียงแค่สองร้อยบาทครับพี่ชายสำหรับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมารายการที่สิบสอง รายการที่สิบสองมาเป็นเนื้อมหาชนวนน้ำทองครับรายการที่สิบสองมาเป็นเนื้อมหาชนวนน้ำทองด้านหลังตอกเก้ารอบนะฮะเลขคนเบอร์สองหกสองหามเงินหามทองพี่รายการนี้เอาไปสองร้อยยี่สิบบาทครับพี่ชายสำหรับรายการที่สิบสองครับ ต่อมารายการที่สิบสามมาเป็นเนื้อทองแดงมันปูครับนี่ฮะเนื้อทองแดงมันปูพายเงินหรือเปล่าพี่นี่ครับเหมือนจะมีพายเงินด้วยหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะเลขคนเบอร์หกสี่สองนั่นทองแดงมันปูนะรายการนี้เอาไปสองร้อยบาทครับพี่ชายสำหรับรายการที่สิบสามนี่ครับ นี่ฮะสิบสามนี่ครับนะเอาไปอ่าสองร้อยบาทนะครับสิบสามนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับ รายการถัดไปเป็นรายการที่สิบสี่ฮะ รายการที่สิบสี่นะครับมาเป็นรุ่นนี้พี่ชายนี่ครับ รายการที่สิบสี่ครับมาเป็นองค์นี้ครับพี่ชายกับรายการมหาชนวนเลขคนเบอร์ห้าเจ็ดสามครับหน้ากากทองแดงโบราณฮะรายการนี้ก็สองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายสำหรับรายการที่สิบสี่ฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่สิบห้าครับรายการที่สิบห้ามาเป็นเหรียญพระพรหมฮะ รายการที่สิบห้ามาเป็นเหรียญพระพรหมครับนี่ เหรียญเนื้อทองระฆังลงยาไล่สีเหลืองเขียวครับนี่ฮะเนื้อทองระฆังเลขคนเบอร์หนึ่งห้าสองสองฮะรายการนี้สองร้อยยี่สิบบาทครับพี่ชายสำหรับรายการที่สิบห้าต่อมารายการที่สิบหกครับมาเป็นเนื้อทองระฆังลงยามุกชมพูฮะลงยามุกชมพูพี่เลขคนเบอร์หนึ่งเจ็ดหนึ่งสามครับหนึ่งเจ็ดหนึ่งสามครับพี่ชายสำหรับรายการที่สิบหกนะครับรายการนี้รับไปครับพี่ชายแบ่งปันให้พี่ที่สองร้อยยี่สิบบาทเช่นเดียวกันพี่ชายสำหรับรายการที่สิบหกฮะ รายการที่สิบเจ็ดครับมาลุยกันต่อรายการนี้นะครับเป็นเนื้อทองแดงมันปูผิวสวยๆฮะผิวดุดุเลยเลขคนเบอร์เลขสามสิบเจ็ดรายการนี้ลงยาออกมุกมุกนะเนี่ยองค์ยาออกมุกมุกนะโหผิวองค์นี้สวยมากนะ โห ดูพี่ผิวเหมือนเหนือดวงปู่รุ่นแรกเลยนะครับ นะฮะผิวเหมือนเหนือดวงปู่รุ่นแรกเลยเลขคนเบอร์สามสิบเจ็ดนะฮะผิวสวยมากพี่ชายสำหรับรายการนี้นะครับเอาไปสองร้อยยี่สิบบาทเช่นเดียวกันพี่ชายสำหรับรายการที่สิบเจ็ดนะครับ ต่อมารายการที่สิบแปดรายการที่สิบแปดนะครับเป็นสมเด็จแหวกม่านนะครับพร้อมกล่องรายการนี้เลี่ยมให้นะพี่นะเป็นรายการนี้ลงยาม่วงทึบมหาอำนาจนะครับนะลมดำนะครับเลขคนเบอร์หมายเลขสี่สิบเจ็ดครับนะสวยๆเลยเลี่ยมกันน้ำให้เรียบร้อยเลยพี่สมเด็จแหวกม่านนะครับใครชีวิตไม่ค่อยดีช่วงนี้นะครับต้องบูชาสมเด็จแหวกม่านนะครับนี่ เอาไปบูชากันพี่ชายนะครับปู่พระพุทธเสกนะครับรายการนี้รายการที่สิบแปดนะครับแบ่งปันให้สองร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่สิบแปด ต่อมารายการที่เก้าครับอีกหนึ่งองค์ครับพี่ชายรายการนี้เป็นลงยาเขียวลงยาฟ้านี่ครับหน้าหน้าหลังเลยนี่ครับเลขค้นเบอร์ห้าสามแปดครับเนื้อทองทิพย์ซาตินครับรายการนี้รายการที่สิบเก้าแบ่งปันที่สองร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันครับพี่ชายนะครับจับคู่ผมให้สี่ร้อยครับจับคู่ผมให้สี่ร้อยบาทครับพี่ชายสำหรับรายการที่สิบเก้าต่อมารายการที่ยี่สิบครับรายการนี้เป็นรุ่นหัวใจขุนแผนรุ่นนี้ร่วมบูรณะนะครับรูปปั้นรูปเหมือนหลวงปู่ที่ธรรมอุทยานนะครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อว่านสีน้ำตาลปิดทองด้านหน้าครับนะเลี่ยมกรอบสวยๆแล้วนะเลี่ยมกรอบให้สวยๆเลยพี่ชายรายการนี้บูชาพร้อมกรอบผมแบ่งปันให้ที่สองเอ้ยสี่ร้อยนะครับแบ่งปันให้ที่สี่ร้อยบาทพร้อมจะส่งครับพี่ชายสำหรับรายการที่ยี่สิบนะครับนะสำหรับนี้ครับมีแบ่งปันพี่ๆนะครับกลางวันนี้ยี่สิบรายการเดี๋ยวลองเลือกรับชมดูพี่ชายชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับสำหรับนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆครับ